โดดปะทะจระเข้ในน้ำ วิธีจีบสาวแบบออสซี่ เลือดหนุ่มวัยรุ่นเวลาจีบสาวเนี่ย มันช่างพุ่งพล่านเกินระงับ ตัวอย่างเช่น Lee De Paauw วัยรุ่นชาว AUSTRALIA วัย สิบแปด ปี ที่พยายามหว่านเสน่ห์สุดฤทธิ์ให้กับ Sophie Paterson วัย ยี่สิบสี่ ปี หลังดื่มไวน์ย้อมใจไปราวสิบแก้วที่ริมแม่น้ำ Johnstone เขาก็บอกกับสาวรายนี้ว่าจระเข้น่ะจะทำร้ายเฉพาะแบ็คแพ็คเกอร์ แล้วก็ไม่โจมตีคนในท้องถิ่น เมื่อเธอไม่เชื่อ เขาก็เลยพิสูจน์โชว์ด้วยการกระโดดลงไปในน้ำ แล้วก็ส่งแขนเข้าไปในกรามทรงพลังของจระเข้น้ำเค็มในเกือบจะทันทีเจ้าจระเข้ยาว สามจุดห้า เมตร จมคมเขี้ยวเข้าไปในแขนของลี ก่อนจะลากเขาไปไกล หก เมตร และก็เตรียมม้วนตัวทำท่าไม้ตาย ด้วยแรงจากอะดรีนาลิน ลีคิดว่าไม่รอดแน่ แต่ขอชกจมูกเจ้ายักษ์สักที แถมด้วยการควักลูกตาของมันอีกนิดนึง ซึ่งได้ผลชะงัดนัก เจ้าจระเข้ปล่อยลีทันทีเขารีบคว้าโอกาสนี้ใช้แขนข้างที่ยังดีอยู่ พาร่างว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ลีได้รับบาดเจ็บกระดูกหักสองท่อน พร้อมบาดแผลเวอะหวะที่แขนซ้าย แต่ว่าเขาจะสามารถรักษาแขนข้างนี้ไว้ได้ วัยรุ่นระห่ำรายเนี้ยได้รางวัลตอบแทนเป็นการจีบสาวติด ลีให้สัมภาษณ์ตอบโต้ผู้ที่คิดว่าเขาโง่และไร้สติว่าก็คนมันจะเกลียดนะ